วันนี้เราก็ มาลุยต่อท่อกันอีกแล้วครับผม เหลืออีกเยอะเลยครับผม อีกยาวไกล ก็ ดู แต่ละแถวของผม ที่ต่อไป ต่อเสร็จเดี๋ยวปลูกซ่อมอีกครับผม ก็ไม่ธรรมดาครับ ก็จะเจาะบาดาลอีก จะเจาะบาดาลบ่อนี้ สูบบ่อนี้แล้วก็พ่วงบ่อล่าง ขึ้นมาบนเชื่อมต่อ สามบ่อครับ เชื่อมต่อสามบ่อเข้ากัน น้ำบ่อล่างหมด ดึงน้ำลง น้ำบ่อบนหมด ดึงบ่อล่างขึ้น บาดาลระบบโซลาร์เซลล์ทั้งวันทั้งคืนครับผม เราก็จะไม่ขาดน้ำ แต่เฉพาะน้ำข้างล่างก็เหลือเฟือแล้วครับ ก็มาดู แนวทาง ได้หมดถ้าสดชื่นครับผม งานมี เงินมา เราจัดให้ หรือไม่กระจกกระเป๋าเอง เราก็จัดให้ครับผม เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับผม เราจะดู ต้นไม้เรา นี่ก็สะสมไปรอบที่สองแล้ว ก็จะได้รดน้ำอีกวันสองวันนี่แหละครับ ระบบน้ำยังไม่เสร็จ ก็ มีมะละกอไว้ ตำส้มด้วยครับผม ดู มะละกอของเราก็ ลูกละสองครกสามครกสบายๆครับ อะโวคาโดก็กำลังงามดี แต่ดอกก็กำลังเปิด แถมใกล้จะตายด้วยก็มี ก็ไม่เป็นไรครับผม ดู เราก็บรรทุก เครื่องไม้เครื่องมือเราเต็ม อัตราครับผม มี บอดี้การ์ดมานอนเฝ้า สามสี่ตัวเช่นเคย กลัวผมหาย ดู ระบบการเรียงท่อไว้ก่อน ย้ายท่อไว้ แล้วเราก็ลุย วันนี้ลุยเดี่ยวครับผม วันนี้ ลุยคนเดียวทำแบบ ชิวๆดูลม ลมพัดเย็นมาก นี่ผมก็ลุย ต่อนี้ แล้วก็จะเหลือเท่านั้นเราก็ย้ายไว้ละ ย้าย ท่อไว้แล้ว เตรียมวางอุปกรณ์ไว้ เบ็ดเสร็จละ ก็มาดู การเสริมรากของผม ติดแล้วครับเนี่ย ยิงตรงจากนี่เลย ขึ้นบน เสริมรากก็ต้นไหนโตก็ไล่เสริม ไล่เสริมครับผม นี่ วันหนึ่งเรายังไม่ทะลุแถวเลยแล้วก็ นี่ก็จะลุยต่อนู่นอีกแถวนึง โอ้อีกยาวครับผม รายการนี้ ตรงนี้ก็จะ ยกคูปวก จกเอาแมคโครจกลงไป ตรงที่จะปลูกใหม่จกลงไปสักสามมุ้งกีแล้วก็พูนดินขึ้นให้มันซุย อ่า วิธีแก้ผมมีแล้วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่ก็สั่งแมคโครมาจก แยกไว้ให้เรียบร้อยละก็เหลือแต่ เดินครับ มัวแต่ วิ่งหน้าวิ่งหลังอยู่ผมก็เลย แล้วก็รอ อุปกรณ์ด้วยอุปกรณ์ไม่มาก็ไปซื้อเองครับ อุปกรณ์มันไม่อยากมาส่งดีนะก็ต้องไปซื้อเอง วิ่งไปลากเองเลยวันเดียวด้วยใจ นี่ก็ เราก็จะเดินอีกไม่ใช่ธรรมดา ส่วนที่เราเดินมาแล้วแล้วก็ รอ วางระบบปั๊มน้ำครับคราวนี้ ก็ ให้เพื่อนได้ชมแนวทางครับผมทำสวนเอาตัง แต่มันต้องลงทุนหน่อย ทำสวนเอาตัง นี่นานี่ก็ได้กินแล้วครับ เราก็จะลุยกันต่อครับผม ความลึกของมันนี่โอ้โหไม่ต้องห่วง นี่ครึ่งหัวเข่าผมเลยครับ ระดับครึ่งหัวเข่าเลย ผมลงลงผมยืนเนี่ย เพื่อนๆเห็นเลยโอ้โห ลึกมาก เนี่ยครับแนวทาง ทำสวนเอาตัง